สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาเด็กๆกินส้มตำพี่น้อง ส้มตำ ตำปลาร้าปลาร้าปลาร้าสุกแล้วเรียบร้อยครับ มีแหนมทอด แล้วก็มีผักกระถินอ่ะลงมือเลยมามาพี่น้อง ไม่ได้ทานข้าววันนี้ มีกินส้มตำ โอเคเลย ใส่เม็ดกระถินนะพี่น้องเนี่ย เม็ดกระถิน ใส่พริกไป20กว่าเม็ดพี่น้อง ไม่รู้ใครจะทนได้ ใครจะเผ็ดก่อนใครนะ ลองดูระหว่างดาราประจำช่องสองคน เป็นไง รสชาติ
อร่อย
อร่อยโอเคผ่าน ผ่านครับ ผมฝีมือผมตำเองครับวันนี้ แต่ว่า เชลชวนชิมบอกว่าผ่านอร่อยเผ็ดไหม นิดหน่อย โอเคนะ โอเคครับ แซ่บแซ่บ ผมใส่ถั่วไปด้วย ถั่วลิสงถั่วคุดอ่ะ แหนม แหนมย่าง ก็มีเสียงน้ำทะเลเสียงลมบ้างนะพี่น้องอาจจะเสียงรำคาญนิดนึงขอโทษขออภัยครับ ผักก็ไม่มี และผักกระเทียมเหี่ยวเหี่ยว แหนมย่างมาแกมเสร็จ แดดดีวันนี้ฟัง แดดร้อน บ่ายๆน่าจะฝนตกอีกแล้ววันนี้ผมว่ามองดูอากาศแล้ว ตกทุกวันครับช่วงนี้พี่น้อง พายุมันเข้าอยู่ กินมะเขือเทศผิวดี สดน้ำหมด อร่อยอร่อย นัวนัวนัว ยังไงก็กล่าวคำสวัสดี FC หรือ แฟนคลับทางสปป.ลาวแล้วก็ทางเวียดนามด้วยนะครับพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว ไหนก็สบายดีครับ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ เริ่มทักทายไปหลายมือแล้วครับ แล้วก็คิดฮอดคิดถึง มาเที่ยวมายามกันได้เด้อครับเด้อโควิด สร้างโควิดเศร้ากันได้ ทางสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องทั้งสปป.ลาวแล้วก็ทั้งเวียดนามที่ติดตามผมนะครับเด้อจังใดก็ได้ ขอบบุญขอบคุณ ล่วงหน้า ขอบใจมากๆ สำบายดีทุกคนพี่น้อง ทางคุณ กินไหม แหนมหมู
นี่ค่ะ แล้วก็แบบนี้ กินได้เฉย
เปลือกมะนาวออกก่อน น่าอร่อย
ขอโทษ อืมอืมอันนี้ สวัสดี เออ
เผ็ดว่ะ
โอ้
แหนม ข้าวน้ำแก้เผ็ด
ขอน้ำหน่อย
เริ่มเผ็ดแล้ว
เผ็ดจนหัวหนูร้อนนะเนี่ย
กินด้วยน้ำ
ขอกินแก้มสิ กิน ด้วย แม่มันมากินนะโอ้ ต้มด้วยใช่ไหมล่ะ
โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ดตอนจบครับพี่น้อง เอาสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ วันนี้พาเด็กๆกินส้มตำแดดมันร้อนๆนึกอยากจะกิน อร่อยโอเคครับ ก็ สมดังใจแล้วครับเผ็ดรสจัดดีแก้ง่วง ก็หายเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ เราอย่าลืมคลิป ใหม่ๆและคลิปต่อๆไปของพวกผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็จากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ